สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาดูเจ้า สามหกศูนย์ ครับ Isuzu เอ็กซ์ เก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ครับวันนี้อยู่กับ ทีมงานอู่ช่างบ๊อบเรานะครับ
ไฟนี้ มีคนติดตามหลาย
นี่ก็ คันนี้จะเอามาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับแล้วก็เกียร์จานครับข้างหลังสี่ล้อเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าครับ โอ้สวัสดีครับช่างชิด
สวัสดีครับผม
ทำอะไรครับ โอ้ช่างชิดกำลังยำผ้าเบรกครับ
กำลังจะย้ำครับเลย
นี่ผ้าเบรกหน้าครับ อ่าเดี๋ยวทำดูวิธีย้ำนะครับของช่างชิด
ลิขสิทธิ์นะครับ
ช่างชิดจัดให้นะครับนี่อยู่กับช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆแค่ใส่แล้วก็ตอกตอกให้แน่น
ง่ายมากครับ
ครับใส่แล้วครับ ครับย้ำให้แน่นครับ ใส่ชุดกระตอกย้ำผ้าเบรกหน้าครับ นี่ก็มาดูทางนี้ครับ โอ้สวัสดีครับลูก้าทำอะไรครับ
ครับผม โอ้ลางลูกปืน
โอ้นี่ก็ล้างลูกปืนครับอัดจาระบีล้อใหม่ครับ อืมแผนกล้างก็ล้างอย่างเดียวครับ ลูกปืนเป็นตามมดเป็นอะไรไหมครับเป็นตาแมวหรือเปล่าครับ ดูให้ด้วยนะครับ
บ่ บ่เปลี่ยน
ถ้าเป็นก็บอกนะครับเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนใหม่
สวยอยู่
อืมตัวนี้เป็นสามหกศูนย์นะครับนี่ข้างหน้าครับ กำลังถอดครับย้ำ
มาไทยใส่เจ้าดังแท้
แล้วก็เราทำตัวแม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะลากลูกมาเปลี่ยนผ้าเบรกอัดจาระบีใหม่เหมือนกันนะครับ
ผมเปิดช่องใหม่นะครับกระบอกกระบะ ติดตามผมด้วย
ช่องเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ครับชื่อเก่า เหมือนจะไม่รุ่งครับ สามปีสี่ปีแล้วครับผู้ติดตามไม่ค่อยมีแล้วครับเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นช่างบ๊อบจัดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ